การปฏิบัติต่อตัวเอง การเคารพตัวเอง การtreat ตัวเองดี การมี mindset ที่ถูกต้อง การมี mindset ที่ถูกต้อง การเคารพตัวเองเนี่ย ครูมองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเรามี foundation อันเนี้ยที่ strong มันจะทำให้เราเนี่ย เลือกเพื่อน เลือกสังคม เลือกคบคนเลือกคู่ได้ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราเคารพตัวเอง เรา prioritize สิ่งสำคัญในชีวิตของตัวเองดี ถ้ามีคนที่ treat เราต่ำกว่าที่เรา treat ตัวเอง เราจะไม่เลือกคบกับคนแบบนั้น แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ strong เรื่องนี้ อยากให้พัฒนาจุดนี้มาก ๆ เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเรื่องของการ treat ตัวเอง และเราจะมองเห็นว่าคนคนอื่นหรือคนคนนั้นเนี่ย treat เรายังไง ปฏิบัติกับเรายังไง ถ้าเรา treat ตัวเองที่อยู่ใน high ที่ standard มี foundation ในการปฏิบัติต่อตัวเองที่ healthy ที่ strong อย่างถูกต้องมีเหตุมีผล เช่น การตรงต่อเวลา การเอาใจใส่ตัวเอง การเคารพตัวเอง การลำดับความสำคัญของตัวเอง ถ้าเรื่องพื้นฐานเหล่านี้เราปฏิบัติต่อตัวเองดีถูกต้องมี standard ที่ดีที่ healthy และ strong เราจะมองเห็นคนรอบตัวเรา สังคมที่เราอยู่คู่ที่เราเลือก เพื่อนที่เราเลือกที่เข้ามาในชีวิต เราจะเลือกว่าเราจะคัดกรองคนได้ว่าเราจะคัดคนแบบไหนเข้ามาอยู่ในชีวิตเรา ถ้าเราคัดคนที่ดีอยู่ใน standard เดียวกัน type เดียวกัน ชีวิตจะไม่มีปัญหา ชีวิตจะไม่ปวดหัว ไม่ว่าจะเป็นการ communication ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าการใช้เวลาร่วมกัน มันก็จะไม่มีปัญหา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกคนที่ปฏิบัติต่อเราเนี่ยต่ำกว่าที่เราปฏิบัติต่อตัวเอง มันจะทำให้เราปวดหัวในการใช้เวลาร่วมกับเขา หรือการทำตามแผนที่ตัวเองตั้งใจไว้เนาะเพราะฉะนั้นลองสังเกตมองชีวิตตัวเองให้ดีว่า ตอนเนี้ยอะไรอะไรในชีวิตคนไหนในชีวิตเพื่อน community อะไรที่ทำให้เรารู้สึกปวดหัว และรู้สึกว่าไม่ match ไม่ฟิตกับเรา เออดูซิว่ามันมีอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรต่ำกว่า standard ที่ตัวเองมีไหม หรือเราตัวเราเองเรา ต่ำกว่า standard ที่สังคมเป็นไหมหรือคนที่เขาปฏิบัติต่อเราเนี่ยคือถูกต้องหรือตัวเราเองที่ไม่ตรงต่อเวลาไม่เคารพคนอื่น ไม่เคารพเวลาคนอื่น หรือ communication ไม่รู้เรื่อง communication ผิดพลาดไม่สื่อสารอะไรอย่างเงี้ย คุณลองเช็ค two way ดูว่าที่ตัวเรา ถ้าเป็นที่ตัวเรา ปรับ improve ถ้าเป็นที่ตัวคนอื่น คัดเลือกให้ดี คัดเลือกคนที่จะมาอยู่ในชีวิตให้ดี มันจะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น มันจะทำให้ คุณมีชีวิตที่ peaceful นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าคุณต้องใช้ชีวิตอยู่ทุกๆวันน่ะ มันสำคัญน่ะ ทุกๆวันของคุณควรจะ มีความสุข สงบ นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ แล้วก็ ควรให้ความสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้น keyword สำคัญก็คือการเคารพตัวเอง การปฏิบัติต่อตัวเองในเรื่องเล็กๆน้อยๆการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของตัวเองนะคะ อ๋อแล้วก็ที่สำคัญก็คือหลายๆคนเนี่ย ไม่กล้าที่จะสื่อสาร ว่าสิ่งนี้ไม่ถูกต้อง คนนี้ทำกับเราแบบนี้ไม่ถูกต้อง ไม่กล้าสื่อสาร ไม่กล้าพูดตรงๆ ว่าอะไรถูกต้องและไม่ถูกต้อง เขาก็คิดว่าการที่เขาปฏิบัติต่อเราแบบนั้นเราโอเค นะคะ อันนี้เราต้อง ปรับเปลี่ยน ครูเข้าใจว่าโดยธรรมชาติของคนไทยจะ น้อยคนมากที่จะกล้าที่จะ speak up speak up หมายความว่าการที่จะ มีจุดยืนพูดจุดยืนของตัวเองว่าสิ่งนี้ไม่ถูกต้อง สิ่งนี้เราไม่โอเค นะคะ พูดในฝั่งที่เราความรู้สึกของเราสื่อสารความรู้สึก การสื่อสารความรู้สึก การสื่อสารสิ่งที่ไม่ถูกต้อง การให้ feedback การให้ comment คนไทยน้อยมาก เกรงใจ แล้วก็ประนีประนอมนะคะไอ้สิ่งเหล่านั้นอ่ะข้อดีมันมีแต่ข้อเสียมันก็เยอะ นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรามันหนักชีวิตเรารู้สึกไม่แฟร์เรารู้สึกว่าไม่ happy กับใครหรือสถานการณ์อะไร คุณควรที่จะฝึกในการ speak up อันดับแรกสิ่งที่ควรจะมีพื้นฐานอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง โอเคอะไรไม่โอเคอะไร ชัดเจนตรงนั้นกับตัวเองนะคะพอชัดเจนกับตัวเองยอมรับนะคะยอมรับ ว่าเราไม่โอเคนะคะ แล้วก็ลองฝึกในการที่จะสื่อสารความรู้สึกหรือข้อเท็จจริงหรือก็แล้วตามอะไรก็ตามนะคะฝึก ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้สิ่ง foundation เหล่านี้มันจะทำให้เราเป็นคนที่ชัดเจน แล้วก็มีความมั่นใจในการที่จะสื่อสาร เพราะว่าการที่คุณพูดตรงๆ หรือสื่อสารบนความเคารพนะคะไม่ใช่ใช้อารมณ์คุยนะ สื่อสารข้อเท็จจริง สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะทำให้ คนที่เราอยู่ในชีวิตเราเขาเคารพตัวเราด้วย เพราะเราคุยอย่างมีเหตุมีผลและมีข้อเท็จจริงนะคะไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะนั่นก็คือ การใช้ชีวิตที่มีพลังของคุณครู ครูอยากจะแชร์เรื่องนี้ให้ฟังและอยากให้คุณลองเอาไปพิจารณาดูนะคะว่าคุณอยากจะพัฒนา สิ่งเหล่านี้มากขึ้นอีกไหม เพื่อที่ทำให้ชีวิตของคุณในทุกวันมัน happy และมีพลังนะคะ ฝากสิ่งนี้ด้วย